อ้าว Google มี วิดีโอด้วยเหรอเนี่ย เพิ่งสังเกตนะ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Bangyay Channel นะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำโปรแกรมนะครับที่ใช้ในการ จัดตารางเรียนตารางสอนนะครับเป็นโปรแกรม เล็กๆนะครับแต่ว่า ความสามารถเยอะนะครับ อาจจะเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหานะครับอยู่ในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปรู้จักนะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปโหลดก่อนนะครับ หรือกดลิงก์ตรงใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ อพอมาทางนี้เราก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับเราก็ติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งเลย พอติดตั้งเสร็จนะครับเราก็ ปิดไปได้เลยครับปิดเลย ปิดหน้านี้ออกไปเลยนะเสร็จแล้วเราก็ไปเรียกโปรแกรมขึ้นมานะครับ หน้าตาโปรแกรมนะครับที่เราโหลดมาติดตั้งมาครั้งแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในส่วน Start นะครับก็จะเป็น Open นะครับถ้าใครที่เปิดมาแล้วยังไม่เจอ Open นะครับให้เราปิดโปรแกรมนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ค่อยค่อยเปิดขึ้นมาอีกทีนะครับก็จะเห็นคำว่า Open Simple School ครับ ในส่วน Start ในส่วนไฟล์ ก็จะมี New มี Open นะครับ แล้วครั้งแรกเราจะทำยังไงนะครับ ทีนี้วิธีการทำนะครับ ให้เรากดมาที่ Start กดมาที่ Start นะครับแล้วก็กดที่คำว่า Open Simple School อ่านถูกหรือเปล่าเนี่ย กดมาที่ Start แล้วก็ Open ตัวนี้เลยนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ เนื่องจากว่าผมได้เข้าไป ทดลองกรอกดูแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเรายังไม่ได้กรอกมันก็ยังไม่ขึ้นอะไรมานะครับ ทีนี้วิธีการที่เราจะกรอกก็คือเราก็เข้าไปที่คำว่า Database ตัวนี้นะครับ เข้าที่ Database ตัวนี้ นะครับ ในส่วนแรกนะครับก็คือ General เราก็กรอกแบบที่ผมเนี่ยแบบสองตัวนี้ครับก็จะมาโผล่ที่ตรงนี้ อันที่สองนะครับ กรอกวันนะครับ วันทั้งเจ็ดตัวนี้นะครับ มันจะเป็นภาษาอังกฤษ ตรงนี้จะเป็นภาษาอังกฤษเราก็เปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็คำย่อ อันนี้คือในส่วนของวันนะครับ เราแก้ไขง่ายๆก่อนนะครับ ในส่วนที่เป็น ตัวนี้นะครับ วันที่เราแก้ไขก็จะขึ้นมาตรงนี้ นะครับ เห็นไหม day ห้า ครับ ต่อไปเราเข้าไปตรงไหนอีก lesson lesson ในที่นี้ก็คือชั่วโมงเรียนนะครับ ชั่วโมงที่เราเริ่มเรียนก็คือ อย่างของผมนี่แปดโมงสิบถึง แปดโมงสี่สิบครับ หรือแปดโมงสามสิบห้าประมาณนี้ครับก็เคารพธงชาติ แล้วก็อาจจะใส่เวลาเอาไว้นะครับ ชั่วโมงแรกเรียนก็คือแปดโมงสี่สิบถึงเก้าโมงยี่สิบ แล้วก็ใส่ตามที่ของเราเลยนะครับ มีอยู่แปดคาบ แล้วก็ใส่แปดคาบ หรือมีเยอะกว่านี้ก็เพิ่มได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่ม ตัวข้างบนตัวนี้ครับ เพิ่ม นะครับ กดเพิ่มเลยนะครับ มันก็จะเพิ่มให้นะครับ หรือถ้าเราเกินแล้วก็ลบออกนะครับ หรือเราก็ refresh ตัวนี้ refresh อัปเดตนะครับ หรือเรากรอกไม่ถูกก็สลับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ตัวนี้ มาดูตัวต่อไปครับ subject subject ก็คือวิชาที่เราใช้ในการสอนใช้ในการเรียนนะครับ เรามีวิชาอะไรบ้างนะครับ ครั้งแรกเนี่ยอาจจะได้กรอกเยอะนิดนึงในส่วนของเป็นในส่วนที่เป็นวิชานะครับ อาจจะเราเราอาจจะผู้จัดทำหรือคนที่ทำจะต้องมากรอกตัวนี้ก่อนนะครับ ในเรื่องของวิชาวิชาที่เรามีเรียนในเทอมหนึ่งมีวิชาอะไรบ้าง เราต้องใส่วิชาตัวนี้ให้หมดนะครับ ถ้าเราอยาก อ่าอย่างเช่นนะครับ คลิกเข้าไปเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเขาจะให้เราแก้ตรงนี้ครับ ให้ดูชัดเจนขึ้นนะครับ เราอาจจะใส่ไปว่าชั้น มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็โอเคแบบนี้นะครับ พอเราได้ชั้นมัธยมศึกษาปีหนึ่งแล้วเราก็ค่อยใส่วิชาของมหนึ่งไป จะได้ไม่ไม่ไม่สับสนนะครับ จะได้ไม่หลายตานะครับ แล้วเราก็ใส่รหัสวิชาไป เช่นมหนึ่งมหนึ่งก็ วิชาไทย สองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ภาษาไทยอย่างนี้นะครับ พื้นฐานก็ได้อะ แล้วเราก็โอเคไปนะครับ รายวิชานี้ก็จะขึ้นมานะครับ เราก็ไล่ไปหมดเลยนะครับ ที่เรามีเรียนนะครับ ส่วนสติวส่วนกรุ๊ปกรุ๊ปตรงนี้นะครับ เราก็จะ ใส่เป็นชื่อห้องนะครับ เป็นกรุ๊ปห้อง นะครับ ใส่มอที่เรามีเนี่ยเราใส่ทับไปนะครับ ทับหนึ่งทับสองมีจำนวนกี่คนก็ใส่ได้นะครับ จำนวนมีกี่คน มีอยู่สี่สิบเราก็ใส่สี่สิบไปอย่างนี้นะครับ กรุ๊ป กรุ๊ปนี้ก็จะเป็นตัวเลือกตัวหนึ่งนะครับแต่ตัวที่จะเป็นตัวหลักๆเลยก็หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ห้าก็คือ teacher ตัวนี้เราก็ต้องใส่ใส่คุณครูเข้าไปนะครับเป็นชื่อ วิธีการใส่คุณครูเราก็ใส่แค่ตรงนามสกุลพอนะครับใส่เป็นชื่อคุณครู ชื่อคุณครูตัวนี้นามสกุล first เราไม่ต้องใส่นะครับตรงชื่อนี้ เช่นอันนี้เป็น คุณครู สม สมศรีนี่นะครับ นามสกุลเราไม่ต้องใส่ชื่อชื่อชื่อเราไม่ต้องใส่นะครับ อ่าก็จะได้คุณครูสมศรีแบบนี้นะครับตัวนี้เราก็ลบออกเลยนะครับ ต่อไปเป็นห้อง ห้องก็ห้องที่เราจะเรียนนี่แหละนะครับเราก็ใส่ห้องมีกี่ห้องก็ใส่ไปนะครับมีจำนวนเด็กกี่คนก็ประมาณเอานะครับ เสร็จแล้วก็ห้องอุปกรณ์นะครับห้องอุปกรณ์ก็หมายถึงว่าห้องที่นักเรียนเรียนนะครับ หมายเลขห้องอะไรอย่างเช่น ห้องหนึ่งสามสี่เรียนได้กี่คนนะครับยี่ห้าห้องหนึ่งสามห้าเรียนได้กี่คนอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใส่ไปให้หมด Activity กิจกรรมการเรียนการสอนนะครับเมื่อเราใส่ทุกอย่างหมดแล้วนะครับเขาก็จะมาโผล่ตรงนี้ นะครับมาโผล่ตรงนี้ ทีนี้ที่ที่บอกไปว่ากรุ๊ปกับห้องเนี่ย มันก็จะเป็นซ้ำกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องการให้ตัวไหนโชว์จะให้กรุ๊ปโชว์หรือห้องโชว์ เราสามารถเลือกได้นะครับห้องหรือจะเอากรุ๊ป ในที่นี้เราจะเอากรุ๊ปนะครับเอากรุ๊ปโชว์ เพราะถ้าเราเลือกทั้งสองตัวนี้ ห้องมันจะขึ้นมาสองอันนะครับก็ห้องทับมันก็จะขึ้นมาสองอัน แล้วก็เลือกอันใดอันหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้เลือกเอากรุ๊ปตัวนี้ ห้องเราก็ไม่ต้องไปติ๊กนะครับ ส่วนหมายเลขห้องนะครับเราจะต้องติ๊กหมายเลขห้องนะครับ เป็นห้องนี้เราก็ใส่ไปนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวตรงนี้เราเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ เราดูตัวกว้างๆก่อน นะครับ ส่วนเมนูด้านบนนะครับเราก็คงคุ้นหูคุ้นตาอยู่แล้วแหละนะครับ วิธีการทำยังไงอันนี้ก็เครื่องหมายบวกลบ นะครับอันนี้ก็สร้างห้องสร้างซับใหม่ ครับหมายความว่าสร้างวิชาขึ้นมานี่แหละไอ้ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีลัด ไม่ต้องมานั่งคลิกไม่ต้องมานั่งเลือกไม่ต้องมานั่ง กรอกให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวจะพามารู้จักวิธีลัดๆนะครับแป๊บเดียวเสร็จตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราทำยังไงเสร็จแล้วเราก็เซฟ อย่างวิชานี่นะครับเราพิมพ์เสร็จนะครับเราต้องเซฟนะครับ ไม่ถ้าเราไม่เซฟเนี่ยเขาจะหายหมดเลยนะครับ แล้วเราเซฟแล้วก็โอเคด้วยนะครับ อ่านะครับ เมื่อเราจะเข้าไปแก้ไขหรือไปเพิ่มเราก็เข้าไปที่ตรงนี้แหละ Database นะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวตัวที่เราจะ ตรงนี้จะเป็นตัวที่เราจะจัดตารางเรียนนะครับ อ่าตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตอนนี้เรามาทำ Database ฐานของเราให้มันให้มันครบก่อน โอเคครับ นี่คือเบื้องต้นเนาะเบื้องต้น เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มลงรายละเอียดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ